ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยประธานบุญคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอมเดวิส กัลยาณมิตรสมรัตน์ เจียวัฒกะ กัลยาณมิตรสมคิด แก้วประเสริฐ และครอบครัว กัลยาณมิตรริชาร์ด ไคเซอร์ กัลยาณมิตรวิไลพรเทน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนินวันปราระเคน กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอมเดวิส และครอบครัวกิจนิกร พร้อมด้วยครอบครัวอภัยราช พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานและสาธุชนก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระมหาประภาสประภาโส ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และปฏิบัติธรรม ก่อนที่พระมหาเหมือนฝัน สังวรชโย จะได้แสดงพระธรรมเทศนาผ่านระบบซูม ในเรื่องธรรมดาของชีวิต ให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเติลได้รับฟัง และก็นำไปปรับใช้ในการสร้างบารมีด้วยค่ะโอ้นี่ก็เป็นภาพแห่งความปลื้มปิติใจนะคะ ที่ทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารนะคะ ต่างๆ สั่งสมบุญกันนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทำให้เราก็ผ่องใส แล้วก็ปลื้มปิติใจไปด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ